สวัสดีจ้า น้องมิ้นเพิ่งตื่น สวยนะพูด สวัสดีตอนเช้าๆนะคะ จากทางอังกฤษ เอาบ่แม่นจากไทยแลนด์จากตลาดว่าเดี๋ยวสิบ่ทันเพราะว่าน้องปลุกได้นี่ <laughs> คือเดี๋ยวตลาดสิไหว้ก่อนนะส่วนตลาดเขาสิมีอาทิตย์ละเทื่อนะจ๊ะใช่ก็เลยฝ้าวลุกขึ้นมาสิไปตลาดกัน ไปวันนี้ วันนี้จะเอามอเตอร์ไซค์ไปนะคะ เพราะว่าน้องมิ้นอยากขี่มอเตอร์ไซค์ เพราะว่ารถใหญ่มันสิบ่มีหม่องจอดนะพี่ โอ้โห พี่น้อง ตลาดแถวหมู่บ้าน ตลาดชุมชนนะแต่มีอาทิตย์ละหนึ่งครั้งตลาดมันบึงแก่น้องว่า แบบว่าหอมเลย ทั้งควันทั้งอะไร หอมหอม ลูกชิ้นมันปั้นใหม่ๆตัวนี้เนี่ย ปั้นสดๆพี่น้อง
ครับผมปั้นสดใหม่ทุกวันครับ ซิมได้
ใหม่สดทุกวันจ้า
รับประกันความอร่อย
โอ้โห
แซ่บก็ต้องซื้อ
จ้าบ่แซ่บบ่ต้องซื้อเพิ่นว่า <laughs> คนร้านไปแล้วว่าอันนี่แหละแนวอยากอันนั้นพี่น้องแนวอยากเบิ่งแนวอยากย่าง มาอยู่แถวบ้านเฮามันเป็นตลาดอุ้ยไก่นี่เห็นบ่ไก่ย่างควันหอม น้องมิ้นจะเอาอะไรเนาะ ไข่เป็ด โอ้ยน้องคือกินแตะเด็กแท้น้องมิ้น
บ่ได้เฮ็ดหน้าดิ
อ่า
เดี๋ยวจังกินแล้วไปหอดบ้าน
<laughs> เออมีขอบคุณค่ะความโอ้ มารยาทดีใช่ปะ <laughs> เบิ่งเนี่ยเป็นตะเบิงคือหยังนี่พี่น้องของพื้นบ้านเฮามีซุอย่างจันเฮาเอาหน่อไม้ไปเฮ็ดหมกบ่มันมีบ่อยากกินหมกหน่อไม้หรือว่าสิซื้อสำเร็จโลดหรือสิเฮ็ดเอาเอง เออไปเบิ่งก่อนทอดกุ้ยช่ายทอดกุ้ยช่ายน้องมิ้นมากิน แกพี่น้อง
ต้องไม่มาถึงนานควัน
แบบนี้เก็บไว้จังใดจังใดโดนยายเก็บแนวใด
เป็นปีนี่
ได้เป็นปีบ่
เอาไว้จังสี่เลย
อ่ะอันนี้ก็ได้เป็นปีคือกันบ่
แม่นค่ะได้เป็นปี
ถุงเท่าใดจ้ะ
ถุงละ20
เออเอาสามถุงกันเพราะว่าบ่แม่นในย่านมันหนักหั้นนะเอาไปย่างเล็กๆน้อยๆบ่แม่น
ต้องบ่หนักหรอ
เที่ยอยากหมก
เออเออเอาไปหมกเอามันบ่มีสดแม่นบ่หรือหมกแบบนี้จังซี่
จะหมกจังสี่
เออเอาแบบนี้นำ
เดี๋ยวเฮาก็เคียน
เคียนเคียนแล้วก็หมก
เออ
แกงก็ได้
จ้า
สิเอาแบบนี้ตัวนี้บ่
เอามันสิหนักหั้นนะหมายถึงจังซี่
ขวดละ10 บาท
ขวดละ10ว่าซั่นแต่บ้านๆเฮา บ่
ได้เด้
ได้อยู่ แต่ว่าฉันบ่เอาไป มันเฮ็ดบ่ได้ มันเหม็นแฮง พ่อใหญ่ใหม่ <laughs> ข้าวอีหยังนี่
ค่ะ ข้าวฮาง หอมหอม
แก่นข้าวฮางมันเป็นแนวใด
ข้าวฮางมาคือกันนี่ล่ะ แต่ว่ามันนุ่ม มันหอม มันนุ่ม มันหอม
เขาเจ้าเอาข้าวเปลือกไปนึ่งหรือหยังก่อน
ข้าวเปียกมาก่อน มาแล้วบาดเอาไปนึ่ง นึ่งแล้วเอามาตาก ตากแล้วจั่งได้ไปสี
โอ้ บาดนี้เขาเฮ็ดหยังกิน
ก็เอาไปนึ่งกินนั่นล่ะ
มาคือกัน
อ๋อ
ไปมานึ่งกิน
อ๋อ เออ
มามันจะนิ่ม
มันจะหอม
เอาไปลองกินดิจันเฮา
เจ้าอยากลองกัน
อยากลอง อยากลองเขา
<laughs>
เอามาแล้ววะ ลูกไผเอิ้นเจ้าอยู่ บ่เห็นรถแม่หวีว่าเจ้ามาแล้วว่าซั่น ถุงเท่าไหร่จ้ะยาย
50
เอาไปลองมากิน เออ อยากลอง
ได้หยัง
มาโดนบ่ยาย
โดนอยู่ได้เป็น
ข้ามคืนบ่ได้บ่
บ่ค่ะ
เฮ็ดหมกอยู่บ้าน
ชั่วโมง
จักชั่วโมง 2 ชั่วโมง เออ
มันก็อ่อน
เอ้ย น้องเมลีป้าถือซอยเด้อ
นุ่ม นุ่มแล้วมันหอม
นี่เดี๋ยวเนี่ยมันอยากเห็นพี่น้องเอ้ย แบบบ้านๆ เฮาอยากเห็นแบบนี้ เนี่ย ซื้อได้เหรอที่มื้อเจ้า
ไปแล้ว เราได้ไปหา
เออ เนี่ยพี่น้องเอ้ย เป็นตาเบิ่งคือหยังนี่ ตาเบิ่ง เป็นตาดู อันนี้อีหยังซั่นยาย ข้าวกล้องบ่ อ๋อ อันนี้ก็ข้าวกล้อง โอ้ย อยากหอบไปได้แบบหลายๆ เด้เนาะ
เออ เอาไปได้เนาะ
มีคนนั่นไว้เอาข้าวไปฝากไอ้จอยเนี่ย โอ้ย เอาไปบ่ได้หรอก มันหนักอะนะ หนัก มันหนัก
ฝากหมู่ไว้ฝาก
จ้า มันหนัก ตลาดพี่น้องเอ้ย เป็นตาเบิ่งคือหยังนี่ ใช่ มักเบิ่งนี่ล่ะ ไป เออ เอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้วข้าว <laughs> ได้ข้าวฮางว่าซั่น เพิ่งเคยเห็นนี่ล่ะ ข้าวฮาง <laughs> น้ำบ่หลาย แต่ว่ารถบ่ทันได้มาเกี่ยว ค่ะ รถบ่ทันฮอด <laughs> เนี่ย โอ้ย เป็นตาสะออน งานยามมื้อเช้าเท่าใดล่ะแม่นบ่ ก็เอาแบบสำเร็จไปโลดเลย เป็นไง เป็นตาเบิ่งว่าผู้เจ้า ไปพาผู้เจ้ามาเบิ่งนี่ โอ้ย อันถ่ายไว้เบิ่งพร้อมนั่นนะจ้ะ คือเหมือนทรายว่านี่ล่ะ แต่ว่าบ้านเฮาก็สิธรรมดา ธรรมดา แต่ว่าทรายบ่ธรรมดานะ เวลาไปฮอดเนี่ยมันมีคุณค่านะจ้ะพี่น้อง เบิ่ง เอาไปของไปเบิ่งแล้ว โอ้ย ดีคือหยังนี่ แบบสะออน ย่างบรรยากาศแบบบ้านๆ เฮาจังซี้นะจ๊ะ พี่น้อง ความเจี๊ยวจ้าว เจี๊ยวจ้าว เจี๊ยวจ้าว ดีบรรยากาศ เปิดทั้งคนเว้า ทั้งเสียงเพลง ทั้งกินอาหาร ทั้งควันจังซี้นะ โอ้ย นี่ล่ะคือสิ่งที่เฮาแบบว่าฝันหาจังซี้นะพี่น้อง ฝันหา หมายถึงอยากมา อยากเห็น นี่แจ่วบองเพิ่น ยามมันจังสิซื้อไปจ้า ยามใกล้ๆ เมือ ยามใกล้ๆ สิเมือจังสิซื้อไปแจ่วบอง เนี่ย
อยากกินลาบจ้ะ
เธอสิเอาหยังจ๊ะ
เอาลาบหยังดี ลาบเป็ด ลาบไก่
เอาแล้วแต่หมู่เจ้าเด้ ข้อยกินได้หมดซุอย่าง ซุปหน่อไม้ เออ
ซุปหน่อไม้มาถุง
เออ ซุปหน่อไม้ถุงหนึ่ง เออ
แล้วใส่นี่ไป
มันหลายถุงไง ซุปถุงละ 20 บาทดีอยู่ค่ะ สิ่งที่อยากเห็น ก็เลยถ่ายไปฝาก แล้วก็ถ่ายเก็บไว้ถ้าเบิ่งนะจ๊ะ ผู้ใดคิดฮอดทางบ้าน ไปฝากทุกคน แล้วก็ถ่ายไว้ให้ตัวเองดูนี่
นั่นไง หมก กินหมกไหม กะหนึ่ง
เฮาสิ โอ้ย มีแต่แนวอยากซื้อพี่น้อง เนี่ยมันแซง คิดฮอดอีแม่นะ เพิ่นไปอัน เพิ่นไปขุดไหมคะ ตั้งแต่สมัยตะกี้นะ โอ้ย สะออนหลาย แม่นอยู่บ่
แม่นค่ะ
มันแซงบ่นี่ แม่นบ่ เออ ก็เดี๋ยวสิพากผิดน่ะนะ <laughs> เอาเนี่ยอาจารย์เลย ถุงจักบาทแม่
อันนี้ 40 ค่ะ อันนี้ 50
มันต่างกันเพราะยังหัวน้อยกับหัวใหญ่เนาะ
มักหัวใด
หัวใหญ่มันเฮ็ดง่าย หัวน้อยก็
ขาย 60 ค่ะ แต่ลดราคา
เออ
มันสิหมดแล้ว
เอาไปบวชกิน ไปนึ่งกิน
เอาหัวน้อยหรือหัวใหญ่
แล้วแต่เจ้าแล้ว
บวชแล้วก็มีค่ะ นี่เฮ็ดสำเร็จให้กิน
เอาบวชแล้วก็มี โอ้ บ่ต้องบวชยาก เอาไปนึ่งซั่น
เออ หัวน้อย
นึ่งกับหัวน้อย เออ นึ่งหัวน้อยจังแซ่บ
นี่เนาะ
เออ บ้านก็เอาของหวานอันหนึ่ง เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดเรียบร้อยนะจานน่ะ เออ หรือสิเอาสองก็แล้วแต่เลย ผู้ใด
สามถุง 50 ค่ะ
โอ้ย มันสิกินบ่หมดหรือจังใด
เฮ็ดให้สำเร็จเลย กินได้เลย
พ่อใหญ่เจ้าแล้วมา
บ่ เออ ก็เอาไปสามถุงซั่น
เออ
เห็นหยังก็มีแต่อยากซื้อ <laughs> เออ มันสะออนแม่แม่ มันสะออนหลายๆ
ค่ะ ก็หมดอยู่
<laughs> เอาแน่ บ่มีผู้ใดเอา เอาโลด บ่มีผู้ใดเอาเลยเด้นี่ 3 ล้านเหรอ คือข่อยก็ขอดให้หมดเหรอ เอาแน่ เอาแน่ <laughs> แบ่งพันบ่มีผู้เอาจักคน <laughs> เออ เอาเนี่ยมันแซง อันแม่ใส่ไปขุดแต่น้อยๆ พี่น้อง เนี่ย ซื้อแบบเพิ่นบวชแล้ว บาดอันแบบสดนี่สิเอาไปนึ่ง
เฮ็ดหยังค่ะ ติ๊กต็อก
บ่จ้ะ ยูทูบ ยูทูบจ้ะ เทิงถ่ายไปให้เจ้าของเบิ่ง เอาไว้ให้เจ้าของเบิ่ง <laughs> อันยามไปอยู่พุ้น โอ้ย ไปนั่งเปิดเบิ่งเด้ ยามอยู่ไกลบ้านนั่น ยามอยู่นี่มันหลายนั่นแหล้ว ไปฮอดพุ้นนั่งเปิดเบิ่ง ไปบ้านนี้ป้าถือซอย โอเค ไปบ้านเฮา ขอบคุณค่ะ คิดฮอดพ่อใหม่ พ่อใหม่ลาวมักอันเบิ่งเขาเจ้าเฮ็ดอันนี้ เฮ็ดปาท่องโก๋นี่แหม ลาวมักเฮ็ด ลาวมักเบิ่ง ตอนมาเพิ่นก็มายืนเบิ่งน้องเมลี่คือกัน เนี่ย น้ำเต้าหู้งาดำกับน้ำเต้าหู้ใบเตยค่ะ เอาไปฝากหญิงจอยเพิ่นมากินอันนี้ นี่ โอ้ย นี่แหละควันหอมพี่น้อง
เอามีเอาไก่อยู่บ่ เอาไหม
โอ้ยน้องมินก็กินตั้งแต่หนังมันนั่นล่ะน้องมินนั่น หรือหนูสิกินตับหรือว่ามัน
เอาไหม
มีแนวป้อนนางอยู่บ่
บ่แล้ว มีเอาเป็นตับหนูบ่
หนูกินตับบ่มิน นะมินเอาตับหรือเอานั่นนั่น เบิ่งแน่พี่น้องหอมหลาย สะออนหลายแบบนี้แหละ ควันหอมๆ ปิ้งใหม่ๆ บักพริกเจ้าของปลูกบ่ทันนี่นั่นบ่เฮาก็เป็นหน่วยน้อยๆนึง เออวันนี้ก็เลยได้ซื้อเพิ่นแต่ว่าซื้อทีละหน่อยๆเพราะมันสิเน่าเพิ่นว่ามันบ่อึดบ้านเฮาถ้าอยู่พุ่นก็คือซื้อหลายแล้วไปแช่แข็งเนาะอยู่นี่ก็ซื้อทีละน้อยๆจังซั่นจ้ะพี่น้องเบิ่งเสื้อสะออนคือหยังนี่โอ้ยใหญ่เด้ ตลาดใหญ่เด้พี่น้องพุ่นไปสองฝั่งทางพี่ แล้วก็จะฝั่งที่ใส่มาวังหันอยู่ทางพุ่น หลายใหญ่ให้สะอ่อน แต่ว่าเสียอย่างเดียวคือมันตาเศร้าเลยนะพี่น้องถ้ามาสายๆนี่มามันบ่ทัน จนน้องปลุกใส่ได้นี่ปลุกเอื้อยมาถ้ามาสายนี่บ่ทันน่ะนะจ๊ะ เขาเอิ้นตลาดซีวายนะภาษาอีสานตลาดซีวายถ้ามาสายเนี่ย โอ้พิซซ่าก็มี ถ้าน้องเมลี่มานี่กินพิซซ่า เอามินเนาะ ฟังนี่ก็เป็นเสื้อผ้าจ้ะย่างมาเบิ่งก็ซื้อดอกแบบว่าเที่ย <coughs> มีอีหยัง น้องมินว่าเสื้อผ้าหลายแล้วอย่าซื้อเด้อมินว่า <laughs> อย่าเลยมาเบิ่งมิแต่เป็นตาหักของเด็กหน่อยพี่น้องแต่ว่าของหลานเนี่ยมันหลายแล้ว แม่เขาซื้อมาน่ะกองอยู่จนใส่บ่ทัน แต่ว่าเห็นมันก็เป็นตาหักอะเนาะจ้ะ เห็นแล้วเป็นตาหักแล้วแม่เพิ่นซื้อมาไว้หลายๆจนใส่บ่ทันแล้วเบิ่ง นี่แหละตัวเป็นตาหัก นี่ล่ะฟังนี่ก็เสื้อผ้ากับของเล่น กับของเล่น ไปแล้วบัดนี้พี่น้องเอ๋ยคุณ ไอ้น้ำเป็นปุ่มเป็นพ่วงอยู่บัดนี้
แซ่บปะ
ใจมินนะมาปลาเบิ่งแหน่แซ่บบ่ แซ่บมากๆเบิ่งที่ค่ะ พี่น้อง
เนี่ย
เฮียสั่งร้านข่อยมีแต่แนวกินมีแต่แนวอยากอะนะคือนี่ เดี๋ยวจะสิดึงเขานี่สู้เบิ่งเด้อนี่มันสิเป็นแนวไหนเขาห้างเพิ่นเอิ้นพี่น้องจ้าเฮ้ย ไป ไปแล้วจ้าไม่มินบ๊ายบายก่อนจ้า พูน